สวัสดีครับผมนะครับพบกับกำนันโอ้นะฮะกับวาไรตี้ที่ดินช่องบอยเศรษฐีนคราชและที่สำคัญคนนี้ขาดไม่ได้มันจะไม่ครบบาทนะฮะเขาเรียกว่า2ตัวบาทพบกับ ทิดอึงดำดีดีดี
สวัสดีครับผมครับผม
ไม่ ไม่ใช่วันนี้เปิดตัวเหมือนอลังการมากเนาะ
อะไร เออ
อ้าววันนี้นะฮะเรา2ตัวบาทอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีมีที่สวยๆนะครับราคาก็ไม่แรงแพงจนเกินไป
เอายังไงเอาไม่แรงหรือแพงเกินไป
ไม่แรงราคาไม่แรงไม่แพงจนเกินไป
ไม่แพง เออพูดมัน
ไม่ใช่ไม่แรงแพงเกินไปไม่ใช่แพงจนเกินไปแห่16
เออ
ไร่ 2 งาน
สองงาน
50 ตารางวา
เออ
ติดถนนลาดยางเส้นนี้นะฮะหน้ากว้างประมาณ150
เออ
เมตรนะ
ได้
ลึกเข้าไปอีก
200 เมตร
200 เมตร
เออ
เกือบจะจัตุรัสแต่ไม่จัตุรัสมันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งตามถนนนะฮะมันจะเป็นรูปโค้งตามถนนนะครับ
เออ
อ้าว นี่ลืมดูลืมให้ดูนี่นี่กระเทยแห่
เฮ้ยอะไรอะ อ่า
กระลอก
อ่า
ถูกแล้ว
ถูกแล้วชื่ออะไรนะ
ถังเงิน
ถังเงินถังทองนะ
เนี่ยพอดีเก็บได้เมื่อกี้
เออ อ่า
นะครับเก็บได้เมื่อกี้
เออ
ก็เลยจะเอามา เอาไว้ปล่อย
ถังเงินนำโชค
ถังเงินนำโชค
ใครเห็นคลิปนี้ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันเลยนะ
เมื่อกี้มันบอกว่าแปลงเนี้ยไม่นานแปลงนี้ไม่นานมันพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ให้ดูก่อนมีคลองนะมีคลองน้ำ
ของอะไร เฮ้ยของใหญ่เหมือนกันนี่
นี่ เมื่ออันนี้ไม่ใหญ่นี่ฝั่งนี้ใหญ่สุด
ใหญ่เหรอ
นี่
อ้าวไหนดูกันสิ ค่อยๆแพนไปเรื่อยๆนะ
นะ อันนี้ใหญ่สุด
โอ้โห
เขาเรียกว่าคลองงิ้วลาย
อ๋อ
เขาเรียกคลองงิ้วลายเรียกตามชื่อตำบลนะ
ตำบล
อันนี้อยู่ที่ตำบลงิ้วลายอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
แล้วไม่ไกลจากอำเภอเมืองไหม
15 กิโล
เอ้า
อันนี้มันจะอยู่ติดกับบ้านแพรกอยุธยาละ
โหตรงนู้นหมู่บ้านเยอะเลยนะ
เนี่ยไงเข้าไปหมู่บ้านอีกแค่กิโลกว่าๆนี่เอง
กิโลครึ่งอ่ะอ๋อ
นี่ ไง
โอ้โหทั้งวัดทั้งโรงเรียนเลย
อันเนี้ยเป็นวัดชีแวะแล้วเนี่ย
เออเฮ้ยวัดใหญ่นะ
ใช่ไม่ใช่วัดชีแวะ
ไม่ใช่วัดใหญ่
ไม่ใช่
เออ
แต่ขนาดใหญ่
เออ เนี่ยสมัยเนี้ยคนนะคำพูดของคนนะ ปิ๊บมันก็ผิดเลยนะ
นี่ที่สำคัญนี่เรา background เราจะเป็นภูเขานะ
เฮ้ยอนุพระพุทธบาท
เขาเรียกว่าเขาหน้าพระลาน
เออนาพลาน
เป็นที่ระเบิดหินแต่ฝั่งนี้จะไปอยู่ลพบุรี
เนี่ย
16 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวานะดูจากธงสีชมพูอองตองนั่นนะ
50 เนี่ย
ลึกเข้าไปอีก 200 เมตรแล้วก็ติดถนนเส้นนี้เข้ามาประมาณ150 เมตรถึงต้นมะพร้าวน้ำหอมนู่นเลยวันนี้เราลงไปเดินข้างล่างไม่ได้เนี่ยข้าวอีกประมาณสัก1
ใช่เปล่า
เดือนก็จะเกี่ยวแล้วนะเดี๋ยวท่านมาก็จะไม่เห็นแล้วนะ
เนี่ย เออ
อันนี้อยู่ห่างจากบ้านแพรกไปสัก
10
20 กิโลได้มั้ง
ประมาณ20 ได้
ประมาณ 20อยุธยาแล้วนะบ้านแพรกนี่คือเขตอยุธยานะ
อ่า
กับสระบุรี45 กิโล
อ่า
ถ้ามาจากดอนเมือง120 กิโล
อ่า
จุดนัดพบของเราเนี่ยง่ายๆเลยวัดชีแวะนี่
อ่าอ่า
ไปนิมนต์พระมาก่อน <laughs> ไม่ใช่ข้อเสียนะครับประปาไฟฟ้าไม่มีแต่ถนนดีนะครับแล้วก็ต่ำกว่าถนนประมาณสัก1.50 เมตร
เฮ้ยถึงเหรอ
อ้าวดูจากสายตามันอาจจะไม่ถึงกับข้าวสูงเมตรหนึ่งไง
เออ โอ้มันยังรกๆอยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวดิราคาแปลงนี้นะ ยกแปลงเนี่ยนะ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
บอกเลยไง 4,690,000
มี69ด้วย
อ้าวใคร เขาเรียกว่าใบไว้
ไม่แพง 12 ไร่เกือบ3 งาน เนี่ยมันจะยาวติดถนนเส้นนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นคลองแล้วเขตเนี้ยเขาช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะเขาก็จะเจาะบ่อบาดาลกันก็มีบ้างนะฮะ
มีบ้าง
ไม่เยอะ เนี่ยถ้าจะดูอย่างนี้นะคลองน้ำเนี่ย
เห็นไหมล่ะตรงนู้นน่ะ
ผมว่าที่แปลงนี้สวยดูจากภาพมุมสูงที่กลุ่มทีมงานของพวกเราถ่ายไปนะ
ได้
สวย
ถ่ายแล้วได้ลงไหม
ลงแล้ว
อ๋อ <laughs>
คนถามเข้ามาเยอะอันนี้วันนี้เลยมาเปิดกล้องรีวิวเลย อำเภอเมืองนะครับ12 ไร่2 งาน50 ตารางวานะ 4,600,000ฮะ
เฮ้ย 16 ไร่2 งาน
16 ไร่2 งาน
มา12 ไร่2 งานอะไรล่ะ
<laughs> อีแปลงเมื่อเช้า
<laughs>
4,690,000 บาทพร้อมโอนพร้อมรังวัด
พร้อมให้ท่านมาอยู่เลย
ใช่
โฉนดคุดเหลือง
แดง
แดงเหรอ
เนี่ยเห็นหมู่บ้านตลอดเลยนะ เนี่ยมันจะอยู่เส้น บ้านแพรก
บ้านแพรกลพบุรี
ลพบุรีมันเป็นเส้นคันคลองที่จะโผล่กรุงเทพอยุธยาอ่างทองนะครับเส้นนั้นนะลงมาในประมาณสัก1 กิโลกว่า
กิโลครึ่งอ่ะ5 กิโลครึ่งเลยอ่ะ
ให้ประมาณกิโลครึ่ง ถ้าท่านรับได้ในเรื่องของประปาไฟฟ้านะ อกแปลงนี้สวยนะมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งน้ำสาธารณะแล้วก็ท่านสามารถทำการเกษตรได้ ไม่ถึง5 ล้านท่านได้ที่16 ไร่เกือบ3 งานเอา
ไอ้เงี้ยถ้าผม
ยกคันล้อม
ไอ้
ปลูกมะพร้าวน้ำหอมให้หมด
กำนันเนี่ยสมมุติว่าที่อื่นเนี่ยมีตังค์แล้ว5 ล้านเนี่ยซื้อปุ๊บปลูกบ้านได้ปะ
ปลูกบ้านได้ดิ ก็มันเป็นพื้นที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพียงแต่ปลูกที่พักอาศัยได้แต่เราต้องไปแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินแค่นั้นเอง
อ๋อ นึกว่าปลูกบ้านเนี่ยจะต้อง
จะทำอะไรท่านจะมีคอนโดมีอะไรก็แล้วแต่ จะปลูกบ้านปลูก อะไรอะ ได้หมดอะ
บางคนไม่รู้ไงเอ้ยเขาพื้นที่เกษตรปลูกบ้านไม่ได้บางคนไม่รู้จริงๆนะเคยมี
มันแถวนี้มันก็เป็นพื้นที่กันหมดนะฮะ เนาะก็มันก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ สวยแล้วไม่ราคาไม่แรงไม่แพงมากราคาพื้นที่เนี่ยตกเฉลี่ยแล้วไร่เราไม่ถึง 300,000
ไม่ถึง
ไม่ถึงประมาณสัก
29 หรือ 28 เนี่ย
2 28 29อันนี้ 2.99 ไหมอีกบาทเดียวครบ 300,000 ไม่ใช่นะครับวิวดีบรรยากาศดีพื้นที่โล่งนะครับไม่ไกลจากชุมชนมากนะครับ ลองดูนะฮะลองตัดสินใจดูไว้เป็นทางเลือกนะครับในย
ใช่
ุคเศรษฐกิจไม่ดีโควิดก็มาแรงนะฮะ
โอ้งี้ก็สบายเลยมาอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห
อากาศ
โควิดไม่มีมีแต่โควิด
พัด <laughs> ไปเดินใส่เสื้อแดงไง
เนาะก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลงแล้วกันนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยยินดีเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเรายินดีไม่ทุกข้อมูลนะครับไม่มีการปิดบังไม่มีการคลุมเครือ
ไม่เดิน ไม่ดูยังทงเลย
อ้าวยังไม่ถึงเหรอ
แล้วไปดูนั่นน่ะมีคลองอะไรคลองไส้ไก่เหรอข้างๆอ่ะ
เอาง่ายติดคลองอ่ะด้านนี้ก็ติดคลองมันเป็นคลองไส้ไก่
ด้านท้ายก็มีคลองนะคลองไส้ไก่เหมือนกัน
เป็นลำรางสาธารณะหมด ถ้าท่านติดคลองเนี่ย สองด้านเลยแล้วก็อีกฝั่งเนี้ยมีถนนกั้นหน่อยนึง
อ่ะ อ่า
นี่นะโดยประมาณ ตามธงเนี่ยนะ
อ่ะประมาณนะเดี๋ยวเขาเจ้าของกำลังวัดให้ปะล่ะ
เนี่ย รังวัดให้สิ
เออ
ตามสไตล์ของทีมงานเราอยู่แล้วตรงเข้าไปเนี่ย200
อ่า
เมตรนะครับที่เราเดินมาเมื่อกี้ประมาณ150
เออเฮ้อ
เมตร
ได้ได้
ท่านมาอีกทีข้าวอาจจะเหลืองหรืออาจจะไม่มีข้าวแล้วก็ได้
อ่ะเดี๋ยวถามว่าเราไปถ่ายแปลงอื่นมาให้ดู
แปลงนี้แหละฮะ
<laughs> อันนี้ก็ขุดบ่อบาดาลแล้วมั้งเนี่ยกำนัน
น่าจะใช่
มันมีท่อด้วยนะเออ
อ่ะโอเคนะครับก็ขอฝาก ไว้อีกหนึ่งแปลงไว้เป็นทางเลือกเนาะซื้อไม่เป็นไรซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้มาดูกันก่อน
อ่า อ่า
ราคาค่อยคุยกันเป็นเรื่องรองนะครับเรื่องจริงอ่ะ
ใช่
ถ้าที่ถูกใจท่าน เราค่อยคุยเรื่องราคากันดีกว่า
อ่า
ยกคันล้อมทำการเกษตรปลูกมะพร้าวน้ำหอมรอบนอกให้หมดเลย
อ่า
แล้วเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกที่พักอาศัยทำเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนเกษตรอินทรีย์
โอ้ย เออ
ช่วงนี้ เกษตรทฤษฎีใหม่มาแรงมาก
ก็ เออก็มาแรง
เนาะเอาไว้ว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งแปลงอีกหนึ่งผลงานสำหรับช่องวาไรตี้ที่ดินบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ
อ่ะ อ่า อ่า
กับไอ้2ตัวบาทดูซิว่ามันจะไปอาละวาดที่ไหนคอยติดตามชมแล้วกันนะครับผมวันนี้เรา2ตัวบาทขอกราบลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายอ้าว
บ๊ายบา ย
ถังเงินไปเร็ว
บ๊ายบาย
เออ